Skibidi toilet ของคุณ ไอ้ไททันดริลแมนแหละ กระจอกจริงๆฉันต้องไปก่อนละ ฮะ ไปเลยไปรีบไปก่อนเลย หมายความว่าอย่างไร เจ้า นายท่านมาแล้ว อืม อืม เร็ว แป๊บนึงนะ เอ๊ะท่านกดไปเลย อืม อืม พวกคุณถูกขโมยเบอร์โทรของไททันของคุณไปแล้ว สภาพผู้ชายว่าอะไรนั่นก็แต่สตีฟต้องการร่างใหม่แทนตัวใหม่ ชื่อวิญญาณหมายถึงเทพฟล็อกแมนที่เขาเรียกว่าสตีฟ อ่าคือนายท่าน ไม่ไม่ไม่ ยังเราผมช่วยอะไรไม่ได้ ใช่แล้วฉันเราต้องการเวลา ระหว่างนี้เราจะนับได้ลำโพงและกล้อง เฮ้ยสดเฮ้ยเฮ้ยจะเฮ้ย เออนะคุณมั่นใจเลยว่า ทำงานได้ทุกทุกอย่างเมื่อเราต้องการ มั่นใจอยู่แล้ว เยี่ยมเลยฉันจะไม่ไปไพ่เดี๋ยวฉันจะรางวัลใหญ่ในที่เหมาะสม ตรงนี้โอเคตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ก่อน เย็บ เอาเลยสตีฟ เล่นอยู่นั่นแหละที่มันเป็นไททันเดียวแหละ มันเป็นไททันของใครแต่ เอาละฉันต้องการจะ ความหมายว่าที่นะ นี่ เอ ได้แล้ว ช่วยแกเฮ้ย เฮ้ย ส่งคุณส่งข้อความไม่ ได้ ฮะ นี่อะไร โอ้เดี๋ยวก่อนทำไมมีเหตุการณ์นั้นมันมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง ฮะ คืออะไรอ่ะ อืม กลับไปที่ฐานตรงนี้ เฮ้ยรีบไปแล้ว ฮะเฮ้ยเดี๋ยว เริ่มตามไปทุกคนเอง เอง ฮะ เออไททันอยู่มัน เราเพื่อน น้องสหายของข้า
Don't let her play with your mind.
ไม่ อย่าปล่อยให้เธอคุณติ๊บคุณได้ยินไหม
I'm angry
ฉันก็โกรธเหมือนกัน
Please don't do
ไปเลยได้บอกอย่าทำให้โง่เลยสตีไหมโอ้ยไอ้ไอ้อย่าอย่าไป
Are you serious?
ไปเล่าฉันไม่มีทางยอมคุณใช้
Perform transformation. No way I'd let you use it on an ally.
สิ่งนี้กับพันธมิตร
Ah, just let yourself out.
เออปล่อยตัวไปเถอะ ฉันคงไม่ชอบเลย
I'm not gonna help you for your strategy.
คุณเริ่มเฮ้ยเป็นใจอีกแล้วเนี่ย สโอ้ยแกแกแกทรยศฉันก็ที่ไหนวะมันมันฆ่าฉันก็ได้
Titan T V Man.
แทนแทนแม่เขา ก็โกรธไปง่ายๆ
He is just angry.
เขา
Go easy on him.
เอ้าชิตโอ้โหน่าเบื่อจังเลยวะฉันคงวินอุ้ยเออเฮ้ยเหนื่อยจังเขาจะไม่เป็นไร
He can take care of those toilets.
ชื่อพวกนั้นได้ใน ภารกิจลับไป
I know you have a secret mission.
ฉันร่วม
You can go.
เราไปได้ก็จริงของนายฉันต้องไปทำภารกิจลับก่อนแล้วนะไททันดีแมนควบคุมสติของเราเองให้ดี
Look,
ดูสิพวก เขา คือคนที่ทำให้
they're the one who caused this.
สิ่งเกิดสิ่งนี้เออเดวแมนไททันดิวแมน
They have dynamite. Don't do anything stupid.
พวกเขา ไม่ได้ทำไงทำเราทำอะไรไม่ได้มากแต่ถ้าอยากช่วยเธอต้องไปทำลายฐานของพวกนาฬิกาช่วยไม่
I'm sorry.
ฉันขอโทษตอนอืมอืมทำไมเขาไม่ตอบกลับมาเลยไปดูหน่อยสิหืมสวัสดีครับนายท่าน
That doesn't matter
ตอนนี้ไม่สำคัญแล้วทำไมพวกจิงจอกเกราะ
They got Dreadlord as hostage, and they asked us to destroy the base.
แล้วพวกเขาก็ทำอะไรให้คุณ
I'm sorry.
เรื่องบอกเขาค่อนข้าง ช้าแต่
I'll tell him to move slow, but you gotta hurry.
คุณต้องรีบหน่อย
Leave the base immediately.
ออกไปจากฐานทันทีฮะรีบไปกดปุ่มแล้วโยกูเออโอ้ยเฮ้ยอย่านะเฮ้ยจะทำอะไรเนี่ยอืม แต่แม่ของแล้วก็
Let him hear this message.
มันก็ พวกเขาได้ยินข้อความนี้
This is Chief Drillman talking.
สวัสดิ์กำลังพูด
I'm warning you.
ฉันขอจะคงทำลายวิทยุของ
If you destroy her walkie-talkie, then Titan Drillman will consider that she's dead.
เดลเซซัน เธอ จ้วเธอ ตาย
And then he will drill the entire base from the underground.
แล้วเขากำลังจะทำลายฐานทั้งหมดของใต้ดินระวังให้ดี
So be careful.
โอ้โหเจ็บหาย
They didn't die in vain,
พวกมันแปลกๆตายหรือเปล่าสตีฟ
Steve. They didn't.
เฮ้ย
We'll make sure of that.
เราต้องทำให้เหมาะในใจ เยอะจะช่วย อืม เฮ้ยดูไหมล่ะ
Fine.
สุดท้ายแล้วสตี ฟ
Steve, they came to rescue Drillman.
ช่วยเธอเราสามารถ สู้สู้ได้แล้ว
You can now join the fight.
โอ้ยแย่ เฮ้ยเดี๋ยวนะได้ยินเสียงสำหรับ ต่อยานจากดิวแมนฉันต้องไปช่วยดิวแมนให้ได้เลย
Do you always have to roll like that?
เรื่องสำคัญแบบนั้นมาเสมอเหรอ แต่มัน
Alright,
เอาละ
don't forget to act nice.
อย่าลืมทำตัวให้ดีๆสวัสดีสไปเกอร์แมนเออคือแบบเราต้องไปทำลายฐาน ไม่สนแล้ววะไอ้คนทรยศเฮ้ยเดี๋ยว
You serious right now?
ตอนนี้คุณจริงจังไหมโอ้ เออ เฮ้ยออกไป ฉันจะเริ่มกับสตีฟอ
Steve, don't fight back.
ย่าสู้กับเรา
I've got this.
เดี๋ยว
Special agents are trying to rescue Drillman.
เจ้า หน้าที่พยายามช่วยเหลือ ผู้
He's cool.
ซ้อมเขาจริง เคเขาปลอดภัยแล้ว ก็ก็นึกว่าอะไรตกใจไปหมด เย้เราครบมาครบสามคนแล้ว